นางโกรธ เพราะว่านางเนี่ยอุตส่าห์ไปเอาดินเหนียวมา ไปขุดดินเหนียวมา เอามาเสร็จก็ต้องมาขยำมาขยี้มาปั้นให้มันเข้ากัน นางก็กำลังฉาบฝาเรือนของนางอยู่ นางก็โมโหเนาะ ตัวเองก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ยังมีพระที่ไหนก็ไม่รู้ มายืนถือบาตรเดินเข้ามาอีกจะขอดินเหนียว นางก็โกรธเป็นธรรมดา ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องเสียงป่าสะอื้นเกี่ยวกับเรื่องเล่าแล้วก็การเดินป่า วันนี้หลวงพี่ก็มาพร้อมกับสายฝนที่หยาดลงมาจากฟ้า ช่วงนี้ฝนก็ตกชุกมากเลยแถวจังหวัดกาญจนบุรี ก็อยู่ที่ถ้ำเหมือนเดิมถ้ำก็อยู่ข้างกุฏิ วันนี้ก็ว่างเว้นจากการเล่าเกี่ยวกับการเดินป่า วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังบ้างเพื่อประดับสติปัญญา ของท่านผู้ฟัง ก็มีป่าบ้างมีนิทานบ้าง ก็มีคลิปการเดินป่าบ้างสลับกันไป ช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับเดินป่าธรรมะข้อคิดหลวงพี่ก็จะแบ่งเวลาไว้อย่างชัดเจนเวลานี้ทำอะไรเวลานี้ทำอะไร สมมุติว่าตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่ พออัดคลิปเสร็จก็ไปตัดต่อใช้เวลาก็ไม่นานมาก แล้วก็อัปโหลดไว้แล้วก็ไปทำกิจธุระของตน พอถึงเวลา YouTube ก็อัปโหลดให้เองอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นการทำคลิปของช่องหลวงพี่เนาะ ก็ไม่ได้ไปฝักใฝ่หรือว่าอยู่กับคลิปทั้งวันก็มีเวลา แบ่งเวลาไว้ให้ตัวเองบ้างทำคลิปบ้างก็สลับกันไป เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งเวลาไว้ไม่แบ่งเวลาให้มันชัดเจนทุกอย่างก็จะรวมกันไม่มีหมวดหมู่ มันก็จะ ดูแลตัวเองยากเนาะถ้าทุกอย่างไม่มีหมวดหมู่ มันก็ต้องแบ่งเวลาให้มันชัดเจนเดี๋ยววันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังเป็นนิทานชื่อเรื่องว่า นางปัญจปาปา ผู้หญิงห้าบาป มาในกุณาลชาดก ที่พระธรรมกถึกหลายๆท่านได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้โยมได้ฟังกันบ่อยๆถ้าใครเคยไปงานปฏิบัติธรรม ไปวัดไปวา หรือว่าเปิด YouTube ก็จะเคยฟังมาบ้างนิทานเรื่องนี้ชื่อว่านางปัญจปาปาผู้หญิงห้าบาป ย้อนกลับไปเมื่ออดีตกาลเมื่อเนิ่นนานมาแล้ว ตั้งแต่ ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้ เป็นช่วงว่างเว้นระหว่างพระพุทธศาสนา แต่ในสมัยนั้นก็ยังมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้ซึ่งตรัสรู้ธรรมด้วยตนเอง แต่ไม่ได้ออกสั่งสอนประกาศพระศาสนา นับแต่วันที่ท่านบรรลุพระอรหันต์ด้วยตนเองแล้ว ท่านก็จะปลีกวิเวกไปหลีกเร้นตามป่าเขาลำเนาไพร ตามที่ท่านชอบใจ จนกว่าท่านจะสิ้นอายุไข ก็จะเข้าสู่พระนิพพาน ท่านไม่มีภาระที่จะต้องประกาศศาสนาสั่งสอนใครเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีนางกุมารีคนหนึ่งกำลังขยำดินเหนียวฉาบทาฝาเรือนอยู่ ขณะนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง กุฏิของท่านที่อาศัยอยู่มีรูโหว่ ท่านจึงออกแสวงหาดินเหนียวไปอุดรูกุฏิของท่าน เมื่อท่านผ่านมาเห็นนางกุมารีนางนี้กำลังขยำดินเหนียวอยู่ ท่านจึงถือบาตรเดินตรงไปหานางกุมารีนั้น เพื่อจะขอบิณฑบาตดินเหนียว สักก้อนหนึ่ง นางกุมารีเห็นดังนั้นก็โกรธคิดว่าสมณะพวกนี้ตอนเช้าเที่ยวบิณฑบาตขอข้าวชาวบ้านกิน ตัวเรานี้อุตส่าห์ไปขุดดินเหนียวมา หอบหิ้วมา นั่งขยำกว่าจะได้ที่ก็ต้องขยำแทบมืองอเท้างอสมณะนี้กลับมายืนเฝ้าจะขอดินที่เราขยำดีแล้วไปอีก ช่างไม่รู้จักไปหาเอาเองเสียเลยนางกุมารีนางนั้นก็ว่าเนาะ นางโกรธเพราะว่านางเนี่ยอุตส่าห์ไปเอาดินเหนียวมา ไปขุดดินเหนียวมาเอามาเสร็จก็ต้องมาขยำมาขยี้มาปั้นให้มันเข้ากัน นางก็กำลังฉาบฝาเรือนของนางอยู่นางก็โมโหเนาะ ตัวเองก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ยังมีพระที่ไหนก็ไม่รู้ มายืนถือบาตรเดินเข้ามาอีกจะขอดินเหนียวนางก็โกรธเป็นธรรมดา กับฟัดกับเฟียดเลย เมื่อนางคิดดังนี้แล้ว นางก็ค้อนควัก เชิดจมูกปากบนอุบอิบพึมพำ เพื่อจะให้พระปัจเจกพุทธเจ้าล่วงรู้อาการของนางว่านางเนี่ยไม่เต็มใจที่จะให้นะ จะได้ไปเสียฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มีความเมตตาอารี อยากจะโปรดนางกุมารีน้อยให้ได้บุญ จึงแสร้งทำเป็นไม่ทราบ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็รู้ว่านางเนี่ยไม่พอใจท่านก็แกล้งทำเป็นว่าไม่รู้ว่านางโกรธ ไม่รู้ว่านางหงุดหงิดท่านก็ยืนอยู่ที่เดิม ท่านก็ยืนเหมือนเดิม ยืนตื้อเพื่อจะให้นางเนี่ยได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า นางก็คิดในใจ ถ้าไม่เอาดินเหนียวให้พระองค์นี้ก็ไม่ไป นางจึงหยิบดินเหนียวมาด้วยความโกรธโยนใส่บาตรเลย โยนใส่เพื่อจะให้พระองค์เนี้ยไปเสีย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ดินเหนียวแล้วท่านก็เดินจากไป ไปทำกิจของท่าน เอาดินเหนียวไปอุดรูรั่วของกุฏิ กุมารีนั้นเมื่อตายจากชาตินั้นไป ได้มาเกิดในตระกูลคนจน มีอวัยวะที่บิดเบี้ยวอัปลักษณ์5แห่งคือ มือเท้าปาก ในตาจมูก จึงมีชื่อเรียกว่านางปัญจปาปาแปลว่า ผู้หญิงมีบาป5ประการ ถามว่าเหตุใด นางจึงมีอวัยวะบิดเบี้ยวอัปลักษณ์5แห่งตอบว่า เพราะนางเนี่ยมีความโกรธเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตดินเหนียว นางคิดว่าเราสู้อุตสาห์ไปขนดินเหนียวมาขยำแทบมืองอเท้างอ สมณะนี้กลับจะมาขอเอาไปดื้อๆเพราะเหตุนี้จึงทำให้นางเนี่ยมีมือและเท้างอคดอัปลักษณ์ไม่น่าดู และก็เนื่องจากนางใช้ดวงตาค้อนควัก ใช้จมูกเชิดใส่ ใช้ปากบ่นอุบอิบพึมพำให้พระปัจเจกพุทธเจ้า นางจึงมีดวงตาจมูกและปากบิดเบี้ยวพิกลอัปลักษณ์ไป ฉะนั้นนางจึงมีชื่อว่าปัญจปาปาแปลว่า ผู้หญิง5บาป แต่ว่าด้วยอานิสงส์การถวายดินเหนียวก้อนนั้นแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็มีผลอันยิ่งใหญ่แก่นางคือทำให้ร่างกายผิวพรรณของนางนั้นมีความนุ่มเนียนเรียบลื่นน่าสัมผัส เปรียบประดุจสัมผัสอันเป็นทิพย์ของนางฟ้านางสวรรค์ ใครถูกต้องตัวนางต้องติดใจหลงไหลเห็นไหมอานิสงส์ของนางถึงนางจะมีรูปร่างอัปลักษณ์ทั้ง5แห่งแต่ผิวพรรณของนางเนี่ยเนียนนุ่มน่าสัมผัสดุจนางฟ้านางสวรรค์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะน่าสัมผัสแบบไหนนะ จะเนียนนุ่มแบบไหนอันนี้ก็มาฟังดูกัน ด้วยผลบุญที่นางได้ถวายดินเหนียวทำให้นางได้เป็นอัครมเหสีพระราชาถึง2พระองค์ คือพระเจ้าพระกะ และพระเจ้าทีปาวาริกะ เรื่องราวมีอยู่ว่าการที่นางได้เป็นมเหสีของพระราชาองค์แรก เนื่องจากพระราชาได้ปลอมพระองค์ออกไปตรวจตราบ้านเมืองยามค่ำคืน พระเจ้าองค์ที่หนึ่งคือพระเจ้าพระกะก็ได้ปลอมตัวไป ตรวจตราบ้านเมืองดูว่าในยามราตรีเนี่ยประชาชนของเราจะเป็นอย่างไร อยู่ดีไหมมีโจรไหมมีความสุขดีไหมท่านก็ปลอมตัวไปยามค่ำคืนออกไปสอดส่องดูแลบ้านเมือง บังเอิญนางปัญจปาปา วิ่งเล่นได้มาชนพระราชาโดยไม่ตั้งใจ พระราชาก็ติดใจในสัมผัสกายของนางจึงไปสู่ขอต่อพ่อแม่นางและปลอมตัวออกมาสมสู่กับนาง และต่อมายิ่งหลงไหลในสัมผัสของนางมากขึ้นไม่อาจตัดใจ จึงได้รับนางเข้าวัง แต่ต่อมามีผู้อิจฉาใส่ร้ายนางว่าที่นางอัปลักษณ์ดังนี้คงจะเป็นยักษ์เป็นมารปลอมตัวมาพระราชาก็เชื่อคนใส่ร้ายนางว่านางเนี่ยปลอมตัวเป็นยักษ์เป็นมารเป็นอสูรหรือเปล่า ดูสิรูปร่างอัปลักษณ์แต่พระราชาไปหลงรักได้ยังไง พระราชาก็เลยขับไล่นาง ปล่อยนางไปกับเรือ ให้นางเนี่ยลอยไปกับเรือลอยไปในสายน้ำไปเรื่อยๆทีนี้นางไปเจอกับพระราชาองค์ที่สองชื่อว่าพระเจ้าทีปาวาริกะ พระเจ้าทีปาวาริกะกำลังประพาสท่องเที่ยวอยู่นางปัญจปาปาก็ลอยมากับเรือ นางปัญจปาปาก็ได้ตะโกนบอกว่าข้าเนี่ยคืออัครมเหสีของพระเจ้าพระกะ นางปัญจปาปาก็หากลอุบาย แต่ไม่ทราบว่ากลอุบายอย่างไรนะที่จะขึ้นจากเรือ นางเนี่ยให้พระเจ้าทีปาวาริกะเนี่ย ยื่นมือมาเพื่อจะฉุดรั้งนางขึ้นจากเรือ เมื่อมือนางยื่นไปมือพระเจ้าทีปาวาริกะก็ยื่นมาตอบเมื่อมือของนางกับมือของ พระเจ้าทีปาวาริกะสัมผัสกันพระเจ้าทีปาวาริกะเกิดความหลงไหลอีกในสัมผัสของนางเพราะว่านางเนี่ยมีอานิสงส์แห่งการถวายดินเหนียวใครถูกต้องตัวนางก็ต้องติดใจหลงไหลไม่ลืมเลือน พระเจ้าทีปาวาริกะก็ติดใจหลงไหล ก็เลยให้นางเนี่ยไปเป็นอัครมเหสี ของพระราชาองค์ที่สองเอากลับเมืองไปเลย เอาขึ้นจากเรือพากลับเมืองไปเลยติดใจในสัมผัสของนาง ทีนี้ต่อมา พระเจ้าพระกะ องค์ที่หนึ่งเนาะที่เป็น สามีของนางองค์แรก ก็หวนคำนึงคิดถึงลืมไม่ลงเหมือนกัน กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงนาง ปัญจปาปา ก็เลยส่งคนตามหาแสวงหาว่านางเนี่ยไปอยู่ไหน นางปัญจปาปาที่ลอยไปกับน้ำเนี่ยนางไปอยู่ที่ไหนแล้วพระเจ้าพระกะก็สงสัยให้คนออกไปสืบหา ทีนี้มารู้ข่าว ว่ามาอยู่เมือง ของพระเจ้าทีปาวาริกะ ก็จะยกพลมาตีจะแย่งชิงนางปัญจปาปาคืน แต่ทีนี้พระเจ้าทั้งสองพระองค์ก็ตกลงกัน ว่า ท่านก็รักข้าก็รัก มาตกลงกันอย่างนี้ ให้นางปัญจปาปาเนี่ยไปอยู่กับพระเจ้าองค์ที่หนึ่งช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็ให้มาอยู่กับพระเจ้าองค์ที่สองเนี่ยอีกช่วงเวลาหนึ่งแบ่งเวลาเท่าๆกัน ก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปอยู่กับองค์ที่หนึ่งเวลาเท่านี้ ก็มาอยู่กับองค์ที่สองอีกเวลาเท่านี้ให้แบ่งเท่าๆกันเพื่อจะไม่ต้องเหลื่อมล้ำกันเนาะ ก็ต่างคนต่างรักนางปัญจปาปา ก็อยู่อย่างมีความสุขเห็นไหม อันนี้ก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างเลยนะ ว่า อานิสงส์ของการทำบุญเนี่ย เราต้องมีจิตใจที่เบิกบานแช่มชื่นก่อนจะทำบุญ ต้องทำใจให้เบิกบานนะ พ่อบ้านก็เหมือนกัน พ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่บ้านอยู่เรือนเนี่ย เวลาภรรยาจะออกไปทำบุญก็อย่าไปขวางทางอย่าไปพูดดัก เดี๋ยวภรรยาเนี่ยจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ จะเศร้าหมองเพราะว่าเวลาผู้หญิงไปทำบุญเห็นไหมที่ไปทำบุญกันก็จะส่งถึงครอบครัวอธิษฐานให้ครอบครัวของข้าพเจ้า ก็ได้ร่วมกันหมดทั้งครอบครัว เวลาใครไปทำบุญก็อนุโมทนากับเขา แล้วคนไปทำบุญก็ต้องมีจิตใจที่เบิกบานแช่มชื่นอย่าไปเศร้าหมองนะ อย่าไปโกรธอย่าไปดูถูกเหยียดหยามคนที่ทำบุญทำเล็กทำน้อยก็คือทำบุญเพราะว่าบุญเนี่ยมันคือความสุข เราจะทำเป็นร้อยล้านพันล้านแสนล้านหมื่นล้าน ถ้าจิตใจเราไม่เบิกบานทำเพราะความจำใจ มันก็ไม่เกิดความสุขใช่ไหมเพราะว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุขคุณทำสิ่งใดแล้วเกิดความสุขนั่นแหละคือบุญถ้าคุณทำสิ่งใดแล้วเกิดความทุกข์นั่นแหละคือบาป คุณจะทำ10 บาทก็ได้10 บาท20 บาทแต่ใจคุณเบิกบานอ่ะคุณมีความสุขทั้งวัน อันเนี้ยขึ้นชื่อว่าบุญแล้วแต่ถ้าคุณทำร้อยล้านพันล้านพอทำเสร็จก็มานั่งเสียดายนั่งคิดโอ้ยเราไม่น่าทำไปเลยร้อยล้านพันล้าน ทำเอาหน้าแท้ๆก็มาเสียอกเสียใจอันนี้ก็จะเกิดโทษกับตัวเองแล้วก็เกิดความทุกข์ด้วยเวลาทำบุญ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการเจริญภาวนานั่งสมาธินั่นเองถ้าใครอยากได้บุญใหญ่บุญหนาบุญแน่น ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนหรอก ก็อยู่ที่บ้านนี่แหละทำสมาธิเข้าหาเวลาให้ตัวเองทำสมาธิบ้าง วันหนึ่ง24 ชั่วโมง หนึ่งวันเนี่ย24 ชั่วโมงนะ เราไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยหรือเวลาให้ตัวเองเนี่ย เราคิดแต่เรื่องของคนอื่นทั้งวันตอนเช้าก็เรื่องหนึ่งตอนสายก็เรื่องหนึ่งตอนบ่ายก็เรื่องหนึ่งตอนเย็นก็เรื่องหนึ่งแต่เราเจียดเวลาให้ตัวเองบ้าง10 นาที20 นาทีก็ได้ก่อนนอนสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากหรอกอิติปิโสพาหุงก็ได้หรือว่าอิติปิโสอย่างเดียวก็ได้ สวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธิภาวนา ดูกับลมหายใจตัวเองดูสิหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยมันเป็นยังไง หายใจออกมันยาวแค่ไหนหายใจเข้ามันยาวแค่ไหนก็นั่งดูมันนั่งดูลมหายใจตัวเอง เมื่อนั่งดูลมหายใจเสร็จ จะกี่นาทีก็ได้10 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมงแต่เป็นไปได้ก็ให้มีเวลาสัก10 นาทีขึ้นไป หลังจากนั่งสมาธิเสร็จก็แผ่เมตตาอันนี้สำคัญมากนะบทแผ่เมตตา คุณจะแผ่บทไหนก็ได้เพราะว่าการแผ่เมตตาเนี่ยให้สรรพสัตว์ น้อยใหญ่ไม่มีประมาณอยู่แล้วแผ่เมตตาไปจะแผ่บทไหนก็ได้แล้วแต่จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่เนาะการแผ่เมตตา แล้วก่อนจะแผ่เมตตาเนี่ยสำคัญมากทำไมต้องบอกว่าให้นั่งสมาธิก่อนแผ่เมตตาเพราะว่าตอนที่เรานั่งสมาธิเนี่ยบุญมันเกิดแล้วเราไม่ได้เอามือ ไม่ได้เอาร่างกายไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปด่าใครด้วยวาจาอาจจะคิดบ้างคิดด่าคนนั้นบ้างคนนี้บ้างเนาะเวลานั่งสมาธิ จะให้มีจิตใจนิ่งเต็มร้อยก็เป็นไปไม่ได้เนาะอาจจะคิดแวบไป อุ้ยไอ้นี่หมั่นไส้จังเลยเว้ย อุ้ยหมั่นไส้ไอ้นี่อุ้ยไม่ชอบไอ้นี่อาจจะมีบ้างแต่เราก็ดึงใจกลับมา ก่อนที่จะนั่งสมาธิเสร็จก็ดึงใจกลับมามาอยู่กับตัวเองแผ่เมตตาแล้วก่อนที่จะแผ่เมตตาเนี่ยต้องทำจิตใจให้เบิกบานเป็นกลางนะอย่าไปคิดแค้นอย่าไปโกรธใครนะตอนแผ่เมตตาก็ทำใจให้มีความสุขทำใจให้เบิกบานไว้ก็แผ่เมตตาออกไปแบบไม่มีประมาณสัพเพสัตตาธรรมดาของเรานี่แหละก็แผ่ไป ทำทุกวันทำบ่อยๆทำเนืองๆความสุขก็จะเกิดกับเรา ถ้าอยากให้สถานที่ไหนบ้านไหนเป็นมงคล ก็เจริญสมาธิบ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆ อยู่กับตัวเองบ่อยๆทำสมาธิเนืองๆที่แห่งนั้นก็จะเป็นมงคลไม่ต้องไปหาหมอดูไม่ต้องดูฤกษ์ดูยามหรอกว่าบ้านหลังนี้จะดีไหมทำความดีเข้าไว้ที่ไหนทำความดีที่นั่นก็จะดีเหมือนกับจะไปออกรถออกเรือเนี่ย ไม่ต้องไปหาวันว่าวันพฤหัสดีวันศุกร์ดีวันเสาร์ดี มีเงินพร้อมตอนไหนก็ไปออกตอนนั้น แล้วเงินที่หามาได้ต้องเป็นเงินที่สุจริตไม่ได้ฉ้อโกงใครมาอันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีวันที่ดีคือวันที่พร้อมใช่ไหมอันนี้แหละคือข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่จะให้ ธรรมะประดับสติปัญญา เรื่องป่าหลวงพี่ก็มี เรื่องเล่าหลวงพี่ก็มีข้อคิดหลวงพี่ก็มีก็ให้พยายามที่จะสรรหาเอา ถ้าเจอคำไหนที่มันถูกใจก็เก็บไปขบคิด ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร <laughs> ปกติอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าเราจะหาคนชอบเราเนี่ย เราจะให้คนทั้งโลกมาชอบเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องสลับกันไปคนชอบ100 คนคนไม่ชอบ1,000 คนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จะให้คนทั้งโลกเนี่ยมาชอบเราปลื้มเราก็ไม่ได้เนาะมันก็มีทั้งคนรักและคนชัง เราเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้หรอก ก็มีแต่เขาแหละที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเอง ความคิดเรา สิ่งที่ทำได้ก็คือ เราไม่ไปโกรธเขาถ้าเขาไม่ชอบเรา ก็เป็นเรื่องปกติถ้าคิดได้แบบนี้ใจเราจะมีสุข ถ้าคนนี้โกรธเราเกลียดเรา เราไปโกรธเขาต่อเนี่ยเราก็มีทุกข์นะเราก็ปล่อยไปไม่เป็นไรหรอกเราก็อยู่ของเราอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะวันนี้ก็เว้นว่างจากการเล่า เรื่องเดินป่าเป็นการเล่านิทานประดับสติปัญญาของท่านแทนเนาะ เดี๋ยวหลวงพี่จะพาขึ้นไปดู น้ำตกว่างๆก่อน ช่วงนี้ฝนตก ให้ฝนมันหยุดตกก่อนเนาะสาธุ ถ้าใครอยากสนทนาหรือติดต่อหลวงพี่ก็ไปหาหลวงพี่ที่เฟซได้เนาะเสียงเพรียกจากพงไพร ก็ไปพิมพ์ข้อความไว้ ส่วนมากปุ่มข้อความหลวงพี่เนี่ยหาไม่เจอเป็นกับระบบ Facebook หลวงพี่ก็พยายามที่จะแก้ไขแล้ว แต่มันแก้ไม่ได้ ก็ต้องกดตรงที่3จุดขวามือ มันจะมี3จุดไข่ปลาอยู่ ก็กดเข้าไป แล้วก็ จะมีคำว่าส่งข้อความก็ส่งข้อความไว้ เวลาหลวงพี่ว่างก็จะไปตอบข้อความให้ ถามเท่าไหร่ก็ตอบเท่านั้นแหละ เพราะว่าหลวงพี่เนี่ย ให้ความสำคัญมากกับคนที่ถามเข้ามา ก็อนุโมทนาด้วยนะ สาธุด้วย สาธุ สาธุ